คลิปนี้นะครับก็จะเป็นการสอนวิธีการเพิ่มบ้านนะครับในการ Booking นะครับ อ ของพูลวิลล่านะครับ แล้วก็ใส่ username password ก่อนนะครับ username password จะมี สอง อันนะครับ ก็คือ username password อันแรกเนี่ยก็จะเป็นของแอดมินนะครับไปเพิ่ม แล้วก็ username password อันที่สองก็เป็นของ user เฉยๆนะครับ เอาไว้ดูว่ามีบ้านไหนหลังไหนว่างวันไหนบ้างนะครับ ก็จะ add ไม่ได้ add ได้เฉพาะแอดมินครับ คราวนี้เราก็ใส่ username password ของแอดมินลงไปนะครับ ใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ แล้วกด sign in เข้ามานะครับ คราวนี้เราจะมาเพิ่ม เพิ่มบ้านในการ booking กันนะครับ เราต้องเพิ่มบ้านก่อนลงไปก่อนนะครับ สำหรับ ยังไม่มีบ้านนะครับ ก็เข้ามาเพิ่มบ้านก่อน ก็มาที่หน้าเว็บนะครับ มาดูมีบ้านหลังไหนบ้างนะครับ สมมติว่าแสงจันทร์นะครับ บ้านแสงจันทร์นะครับ อาจจะเป็น ระยองนะครับ อาร์ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ชื่อบ้านครับ เราก็วางไป จังหวัดก็ใส่ลงไปครับ ระยอง ราคานี้ก็ ใส่ไปเท่าไหร่ก็ได้ครับ หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ ละเอียดก็อาจจะไม่ใส่ก็ได้นะครับ แต่ราคาต้องใส่ด้วยนะครับ เพราะว่าราคาก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรนะครับ เอาไว้แค่โชว์เฉยๆนี่ครับ ก็จะขึ้นนะครับ แสงจันทร์ณระยองนะครับ ขึ้นมา นี่คือวิธีการเพิ่มบ้านนะครับ เพิ่มบ้านลงไป ต่อมาเราไม่อยากเอาบ้านหลังนี้เลย เราก็กดถังขยะนะครับ ลบทิ้งออก ระวังอย่าพลาดนะครับ ถ้าลบทิ้งแล้วเนี่ย Booking ที่เขาบุ๊กไว้เนี่ยก็จะหายหมดนะครับ มาที่ Booking นะครับ ตรงนี้ เช่นวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบสอง นะครับ แล้วก็ใส่ไปง่ายๆเลยครับ คลิกขึ้นมาจะเป็นปฏิทินขึ้นมาง่ายๆเลยครับ ยี่สิบเอ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบสอง ลูกค้าชื่ออะไรเราไม่ต้องใส่คำว่าคุณลงไปนะครับ ใส่ชื่อลงไปเลย เช่น ชื่อ A นะครับ เบอร์โทรศัพท์ ห้า คนเด็ก สอง อย่างเงี้ยครับ กดเซฟ เห็นไหมครับ ก็จะขึ้นมาเลยครับแบบนี้ ถ้าเราอยากจะดูรายละเอียดนะครับ ก็กดคลิกทีหนึ่งนะครับ ก็จะขึ้นรายละเอียดแบบนี้ขึ้นมา อยากจะลบก็กด delete นะครับ เราจะมีถามว่าคุณจะลบใช่หรือไม่นะครับ อีกรอบหนึ่ง นะครับ กดลบก็จะหายไปนะครับ ง่ายๆครับ เราจะเพิ่มบ้านใหม่นะครับ ก็กดข้อมูลบ้านนะครับ แล้วกด new นะครับ ก็เพิ่มบ้านใหม่นะครับ ก็เพิ่มไปเรื่อยๆครับ จนกว่าจะเสร็จ เราจะเอา ปฏิทินนะครับ เนี่ยปฏิทินตรงนี้ booking นะครับ เมื่อ เมื่อมีบ้านที่ถูก booking แล้วนะครับ ถังขยะก็จะหายไปนะครับ ไม่สามารถลบได้นะครับ ป้องกันการลบทิ้งนะครับ อ่า มาที่ book นะครับ เราอยากจะเอาปฏิทินนั้นเนี่ยไปโชว์ที่หน้าเว็บนะครับ อ่า บางทีลูกค้าอาจจะดูจากหน้าเว็บเลยว่ามีคนจองเมื่อไหร่ยังไงบ้างนะครับ คราวนี้ขั้นตอนต่อมานะครับ ให้เรามาที่ข้อมูลบ้านครับ มันจะมีรหัสบ้านนะครับ ก็คือ อาร์ ศูนย์ หนึ่ง ที่เราใส่ อ่า ที่เราใส่รหัสบ้านลงไปนะครับ คราวนี้มาที่หลังบ้านเว็บนะครับ ที่หลังบ้านบ้านเว็บนะครับ เดี๋ยวเราจะไปปฏิทินมาวางไว้ตรงนี้นะครับ วางไว้ข้างล่างตรงนี้ หรือว่าจะวางไว้ตรงนี้ก็ได้นะครับ วางไว้ตรงนี้ก็ได้ มาที่หลังบ้านเว็บนะครับ จะมีคำว่าข้อความนะครับ ให้เราคลิกคำว่าข้อความ แล้ววางโค้ดนี้ลงไปครับ ที่ให้ไปนะครับ เป็นโค้ดวาง เมื่อกี้ไปที่ Booking บ้านนะครับ ก็คือ อาร์ ศูนย์ หนึ่ง นะครับ เราก็พิมพ์ตรงนี้เปลี่ยนเป็น อาร์ ศูนย์ หนึ่ง ครับ ข้างหลังสุดตรงนี้ Calendar แล้วก็ slash นะครับ อาร์ ศูนย์ หนึ่ง กดอัปเดตครับ ถ้าเราวางไว้ตรงนี้นะครับ พอมาที่หน้าบ้านนะครับ ที่หน้าเว็บ ตัวปฏิทินก็จะอยู่ตรงนี้ครับ ตรงนี้ ผมแก้โค้ดนิดนึงนะครับ อัปเดตใหม่ ถ้าเราวางไว้ตรงนี้นะครับ เราดูอีกรอบหนึ่ง มันก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ครับ จะขึ้นมา แบบนี้ครับ แต่วางไว้ตรงนี้ดีสุดแล้วครับ ไปข้างล่างนะครับ ก็จะเห็น ส่วนตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นรายละเอียดอของการเข้าพักห้องนะครับ มีอะไรบ้างก็เอามาวางไว้ตรงนี้นะครับ ก็มันจะอยู่ในคลิปหนึ่งอยู่แล้วนะครับ คลิปในการเพิ่มบ้านนะครับ ก็จบแล้วครับ วิธีการ Booking แล้วก็เอาปฏิทิน Booking นะครับ มาใส่ไว้ที่หน้าเว็บนะครับ